สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้นุกก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Inook Channel นะฮะ วันนี้ก็จะมา Reaction เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ จะมา Reaction เป็นเพลงไทยนะครับผม ซึ่งเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่มาแรงมากๆเลยในพศนี้ในทศวรรษนี้ก็ว่าได้ คิดว่าไม่น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักเพลงเพลงนี้ ก็คือเพลงวัดปะหล่ะ วัดปะหล่ะของน้องๆ 4EVE นั่นเองนะครับผม ก็ นะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าน้องๆวง 4EVE เนี่ยมาจากไหนก็คือน้องๆมาจากการประกวด รายการ 4EVE นั่นเองนะฮะทางช่อง Workpoint แต่ตอนที่ประกวดนกก็ไม่ได้ดูเหมือนกันแต่เคยเห็นผ่านๆว่ามันมีรายการ 4EVE นะอะไรอย่างงี้ ก็ไม่เคยดูในรายการว่าเขาผ่านขั้นตอนการประกวดมีการคัดเลือกมีการโหวตหรือว่าตัดสินอะไรยังไงนะฮะแต่ก็ นะครับเพลงนี้ฮิตมากๆเลยก็จะมา reaction แต่วันนี้ที่นุกจะมา reaction เนี่ยจะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็น all member นะรู้สึกว่ามันจะมีเวอร์ชั่นที่เป็น 3 คนก็มีแฮนนา อาอายแล้วก็โจลินนะครับวันนี้ก็จะมา reaction ที่เป็นเวอร์ชั่นทั้งหมด 7 คนเลย นะครับจะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะเราไปดูกันเลยดีกว่า Let's go วัดปะหล่ะMV ตัวนี้เหมือนเอาเบื้องหลัง การอัดมาเนาะ น้องอาอาย feel มันก็จะดูสบายๆไปกับเพลงนะ น้องพันช์ นี่น้องแฮนน่าสาวลาวนะฮะน่ารักมาก เสียงเพราะมากเลย <laughs> แต่ออมนะฮะแต่ออม น้องไม้ รัก โอ้โห โจลินนี่มาอัดแบบหน้าสดเลยนะได้แบบ ทีมงานได้นัดน้องหรือเปล่าว่าแบบวันนี้จะมีถ่ายนะ หรือว่าแบบจะเอาฟุตนี้ไปทำเป็น MV หน้าสดเชียวแต่ยังน่ารักอยู่ อย่า Yeah เป็น ถ้าในวงก็คือชอบน้องไมค์ที่สุดนะฮะ แล้วก็ชอบน้องโจลินด้วย ชอบแบบตอนแรป สุดยอด มากกว่า But I love you more แต่ออมนี่คือจิ๋วแต่แจ๋วนะ เต้นเก่งมาก น้องฝ้าย True love น้องอาอายก็เสียงแบบละมุนมาก วัดปะล่าวัดปะล่า ได้นะ <laughs> วัดปะล่าอ่ะ อย่า น่ารักมากสดใสมากสดใสกันทุกคนเลย ย่าอย่าส่งจูบอย่างนั้น บ๊ายบาย เย้ <laughs> ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ เพลง วัดปะหล่ะของ 4EVE นะฮะ เป็นเวอร์ชั่นAll Member นะครับ ก็จากตัว MV ก็จะเป็นเหมือนเบื้องหลังการอัด เพลงนี้ ตอนที่เป็นเวอร์ชั่นทั้งหมด 7 คนนะฮะ ก็จากที่ดูตัว MV มันก็ สบายสบาย เนาะน้องๆก็แบบเหมือนมาอัดมานั่งเล่น อะไรกัน ก็เพราะมากเพราะจริงๆเพลงนี้รู้สึกแบบน่ารักสดใสแบบ ไปตามอายุนะ ตามสไตล์ของน้องๆทั้ง7คน ก็10ปลายๆ20ต้นๆนะฮะ จริงๆ MV ตัวนี้ก็ ไม่น่าจะมี react อะไรมากนะฮะก็มันเป็น feel เบื้องหลังนะฮะ แต่ก็เห็นถึงความสดใสเห็นถึงความสดใสของแต่ละคนว่า แต่ละคนเป็นยังไงเหมือนน้องโจลินเนี่ย ก็คือแบบมาอัด ทีมงานไม่ได้บอกหรือเปล่าว่าแบบมาอัดแล้วก็มีการถ่าย MV จะเอาไปทำเป็น MV นะก็คือมาหน้าสดเลยแต่ว่าแต่ก็เท่ดีเท่ดี น้องเป็นแบบแรปเปอร์นะสไตล์แบบแรปเปอร์แรปประจำวงนะ ครับ น้องแล้วก็น้องแฮนนาน้องแฮนนาก็น่ารักน่ารักเป็นสาวลาวคนเดียว ในวงนะฮะก็ น่ารักเสียงเพราะเสียงเพราะมากเสียงหวานมาก น้องอายเหมือนกันอ่ะส่วนตัวผมก็ชอบไมค์ที่สุดนะครับ <laughs> แพ้ทางผู้หญิง สไตล์อย่างนี้นะครับผม นี่นะครับสำหรับวันนี้ก็นกก็มา reaction เพลงวัดปะหล่ะนะครับก็ ฝาก คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าจะให้นก reaction เพลงไหนเพลงใหม่เพลงอะไรหรือเพลงเก่าๆก็ได้นะครับ นกอาจจะเคยดูแล้วหรือยังไม่เคยดูก็ได้นะครับวงที่คิดว่า นกไม่รู้จักอะไรงี้ครับก็ สามารถบอกกันเข้ามาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Inook Channel ด้วยนะครับผมก็จะพยายาม ทำวิดีโอออกมาเรื่อยๆนะครับผมก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมสำหรับวันนี้นุกก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับวัดปะล่า